อย่าเพิ่งขอพรต้องทำสิ่งนี้ก่อน เมื่อไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นวัดศาลเจ้าศาลา เจดีย์สถูป สถานที่โบราณต่างๆ แล้วเราต้องการขอพร อธิษฐาน สิ่งที่ต้องทำก่อนคือการแผ่กุศล ให้พูดว่า ด้วยอำนาจที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญถวายโรงทาน ถวายโลงศพ บริจาคเงิน บริจาคอาหาร เสื้อผ้า หรือได้ทำอะไรก็ให้บอกไป ข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้ให้ท่าน จะเป็นเทพองค์ใดก็ตาม ขอให้ท่านได้สมบัติอันเป็นทิพย์ ได้อายุอันเป็นทิพย์ ได้อาภรณ์อันเป็นทิพย์ ได้อาหารอันเป็นทิพย์ จนได้รัศมีอันสว่างไสว เมื่อท่านได้รับแล้ว ขอให้แผ่เทวฤทธิ์ของท่านมาประสิทธิ์ประสาทพรแก่ข้าพเจ้า ได้สมบัติอันเป็นส่วนของมนุษย์ ได้อาหารอันเป็นส่วนของมนุษย์ ได้อาภรณ์อันเป็นส่วนของมนุษย์ ได้อายุอันเป็นส่วนของมนุษย์ สิ่งนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นการอธิษฐานแบบบารมี ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่น และบุญเป็นสภาวะชนิดเดียวที่ยิ่งให้แล้วยิ่งเพิ่มขึ้น ครั้งต่อไปเพื่อนๆลองแผ่บุญก่อน แล้วค่อยอธิษฐานนะคะ แล้วมาดูว่าชีวิตจะดีขึ้นขนาดไหน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีและมีความสุขมากๆ ฝากกดติดตามกดหัวใจ กดแชร์ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปแบบนี้ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ